บอลเต็งเต็มเวลา by เติ้ลเต็มกราฟนะครับคืนนี้นะครับขอพาเพื่อนมองไปในศึกฟุตบอลนะครับอเมริกาเมเจอร์ลีกนะครับนะก่อนไปรับชมรับฟังนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมคลิปดีๆของผมเติ้ลเต็มกราฟนะครับนะผมขึ้นช่องทางการติดตามช่องทางร่วมชุมชนไว้ที่หน้าคลิปแล้วใครที่สนใจมาเป็นส่วนหนึ่งในชุมชนเติ้ลเต็มกราฟก็ @tle168 นะเกมหน้าช่องในค่ำคืนนี้นะพาเพื่อนไปในศึกอเมริกาเมเจอร์ลีกนะเป็นคู่คิกออฟเวลา 6:30 น.ที่สนามแยงกี้สเตเดียมนะเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างทางด้านนิวยอร์กซิตี้นะพบกับทางด้านโตรอนโต เอฟซี Head to Head ของ 2 ทีมนะครับนะ5เกมหลังเนี่ยนะครับเป็นเจ้าบ้านนิวยอร์กซิตี้เหนือกว่านะครับนะด้วยการเก็บชัยชนะ 5 เกมรวดเลยที่พบกันมานะในเกมล่าสุดพวกเขาก็บุกชนะโตรอนโตถึงบ้านด้วยสกอร์1-0 ผลงาน 5 เกมหลังของทางด้านนิวยอร์กซิตี้นั้นเป็นการเก็บชัยชนะ 2 เกมเสมอ 1นะแพ้2ในเกมล่าสุดพวกเขาเรียกว่าหลุดฟอร์มไปหน่อยนะบุกเยือนทางด้าน มอนทรีออนนะครับแล้วก็พ่ายไปด้วยสกอร์1-0 ฟากฝั่งผู้มาเยือนอย่างโตรอนโต้ เอฟซี ผลงาน 5 เกมหลังเป็นการชนะ 1 เสมอ 1 แล้วแพ้ 3 เกมในเกมล่าสุดพวกเขาเรียกว่าเพิ่งจะ comeback กลับมานะหลังที่หาชัยชนะไม่เจอเลยนะด้วยการเปิดบ้านเอาชนะพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์นะด้วยสกอร์3-0 สภาพความพร้อมค่ำคืนนี้นะฟากฝั่งเจ้าบ้านอย่างนิวยอร์กซิตี้นะก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บอย่างทางด้านคีตันพาร์คนะรวมไปถึงทางด้านมาราซี่โจนนะปีกซ้ายนะที่มีอาการบาดเจ็บ 2 ตัวเนี้ยนะส่วนในรายของผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมนะอย่างทางด้านแมตต์ฟรีดนะก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานแน่นอนเพราะว่ารับใช้ทีมชาติสหรัฐอเมริกาอยู่ซึ่งตอนนี้กำลังเข้ารอบนะ4ทีมสุดท้ายด้วย นะก็ทำให้ต้องส่งทางด้านโทมัสโรเมโรนะเฝ้าเสาต่อเนื่องเป็นเกมที่2นะส่วนในแดนหน้าในค่ำคืนนี้ก็ยังมีหัวหอกตัวเก่งอย่างทางด้านอลองโซมาติเนสนะครับนะค้ำเป็นหน้าเป้าเหมือนเช่นเคย ฟากฝั่งนะผู้มาเยือนอย่างโตรอนโต เอฟซี นะก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นบาดเจ็บอย่างทางด้านริชชี่ไรเยียนะแบ็คขวาที่มีอาการบาดเจ็บนะครับนอกนั้นผู้เล่นตัวอื่นๆในขุมกำลังเนี่ยค่อนข้างพร้อมนะไม่มีปัญหาเลยนะเกมรุกวันนี้ทางด้าน ทีโอ คอเบนูนะรวมถึงโอราบริดฮิวเซนแล้วก็ไทลิสสไปเซอร์นะเป็น3ขุนพลหลักในเกมรุกในค่ำคืนนี้จะเป็น3ประสานในแดนหน้าเหมือนเช่นเคย ความน่าจะเป็นคู่นี้เงื่อนไขเนี่ยนะครับนะสื่อต่างประเทศมองว่าทางด้านนิวยอร์กซิตี้เหนือกว่าจำเป็นต้องชนะนะย้ำว่าแค่ชนะนะผลงานจริงๆแล้วนิวยอร์กซิตี้เนี่ยเป็นบอลเล่นในบ้านดีอยู่แล้วเป็นทุนเลยนะช่วงหลังผลงานแม้ทั้งผลงาน5เกมหลังในบ้านเขาจะเก็บชัยชนะได้แค่3เกมนะเป็นการแพ้2เกมก็จริงนะแต่ถ้าเกิดมองระยะยาวเนี่ย10เกม20เกมเนี่ยพวกเขาเก็บผลงานในบ้านเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีนะสวนทางกับทางด้านตอรอนโตนะครับนะที่นะ ฤดูกาลนี้นะพวกเขาเล่นโอ้โหเรียกว่าหลุดฟอร์มไปเลยนะ5เกมหลังเนี่ยเก็บชัยชนะได้เกมเดียวแถมเกมนอกบ้านเนี่ยเรียกว่าเป็นบ่อเลยดีกว่านะหาชัยชนะไม่เจอเกมรุกเนี่ยมันฝืดไปหมดนะช่วงนี้นะผมมองว่าเงื่อนไขเนี่ยที่บังคับให้แค่เจ้าบ้านแค่ชนะเองนะเพราะฉะนั้นเล่นต่อหน้าแฟนบอลแล้วก็เสียงเชียร์ในกำลังใจนะซึ่งเป็นบอลในบ้านเก่งอยู่แล้วด้วยเป็นทุนเนี่ยนะเชื่อว่าอย่างน้อยเบียดได้แน่นอนนะครับคืนนี้เชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างนิวยอร์กซิตี้แล้วกันนะก็ฝากกดติดตามเติ้ลเต็มกราฟบนแพลตฟอร์ม YouTube ด้วยนะใครชอบคลิปดีๆของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปดีๆของผมผมขึ้นช่องทางการติดตามช่องทางร่วมชุมชนที่หน้าคลิปแล้วนะเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากมาเป็นส่วนหนึ่งในชุมชนของผมก็ @tle168 นะกิจกรรมดีๆในชุมชนของผมเนี่ยยังมีเหมือนเช่นเคยเลยไม่ว่าจะเป็นการแจกเสื้อนะครับนะแล้วก็เครดิตฟรี200ซึ่งมีให้ร่วมสนุกกันทุกวันทุกเดือนทุกปีนะผมย้ำเลยว่าทุกวันเลยนะใครที่ชอบกิจกรรมประเภทนี้ก็มารวมกันได้ในชุมชนของผมนะครับนะลองเปิดใจสักนิดนะครับนะก็ลองเข้ามาดูนะครับนะยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยแล้วกันนะคลิปนี้ผมขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะก็ฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยแล้วกันขอให้เพื่อนๆนะดูบอลให้สนุกนะก็ลุ้นกัน ให้สนุกสนานนะครับแล้วก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ในคลิปนี้เป็นกราฟ